อยากได้บุญมหาศาล ไม่ต้องรอเข้าวัด ไม่ต้องรอวันพระ เพราะแค่วันนี้ถ้าเรารู้ เคล็ดลับของใจ บุญก็เกิดขึ้นได้ทันที โดยไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะสอนใจ ช่องที่เราจะพาใจกลับมาสัมผัสความสงบภายใน เติมแสงแห่งปัญญาให้ชีวิต และจุดประกายให้ใจเราได้ระลึกถึงบุญที่แท้จริงในทุกลมหายใจของเราเอง วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาฟังเรื่องที่หลายคนอาจคุ้นหู แต่ยังไม่เคยเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า อยากมีบุญมาก ไม่ต้องรอไปวัด แค่วันนี้ทำให้ใจเป็นบุญ คำนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่หากเข้าใจจริงๆ จะเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตทั้งชีวิตได้เลย เพราะบุญไม่ได้เกิดแค่เวลาที่เราถือดอกไม้ธูปเทียนเดินเข้าวัด ไม่ได้จำกัดอยู่ในศาลา หรือในบทสวดมนต์ แต่บุญคือพลังแห่งความดีที่เกิดขึ้นทุกขณะจิต ทุกครั้งที่เราเจตนาทำให้ใจเราเป็นกุศล พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เจตนาหัง ภิกขเวกัมมังวทามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเป็นกรรม หมายความว่าทุกสิ่งเริ่มจากใจ ถ้าใจเราคิดดี พูดดี ทำดี แม้ไม่ได้ออกจากบ้านไปทำพิธีใดๆ บุญก็เกิดขึ้นทันทีในใจนั้นเอง เพราะใจคือรากของการกระทำ เมื่อใจสะอาด การกระทำย่อมสะอาด เมื่อใจเต็มด้วยเมตตา โลกที่เราเห็นก็จะเปลี่ยนไป การทำให้ใจเป็นบุญ เริ่มง่ายๆ จากการไม่ทำร้ายใจตัวเองและผู้อื่น เช่น เมื่อมีคนพูดจาไม่ดีใส่เรา ถ้าเราเลือกเงียบ ไม่ตอบโต้ด้วยโทสะ ใจเราก็ได้บุญทันที เพราะเราเพิ่งชนะความโกรธในใจ ซึ่งเป็นศัตรูที่อยู่ใกล้เราที่สุด หรือแม้ในวันที่เหนื่อยมาก แต่ยังมีแรงส่งรอยยิ้มให้คนรอบข้าง แรงเล็กๆนั้นคือบุญที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจดีของเราเอง บุญจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้เงินทอง แต่คือสิ่งที่ต้องใช้ใจสร้าง ถ้าใจเรามีเมตตาแม้กับสัตว์เล็กๆ มีความปรารถนาดีแม้กับคนที่ไม่รู้จัก เรากำลังสร้างบุญอยู่ตลอดเวลา ทุกคำพูดที่อ่อนโยน ทุกการให้อภัย ทุกการไม่เอาเปรียบผู้อื่น ล้วนเป็นการเก็บบุญแบบละเอียดที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ ลองสังเกตดูเถิดครับ เวลาเราโกรธ ใจเราหนัก หน้าตาเราหม่น แต่เวลาเราให้อภัย ใจเราสว่างขึ้นอย่างประหลาด นั่นแหละคืออานุภาพของบุญที่ไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ในจิตที่เปลี่ยนจากมืดเป็นสว่างของเรานี่เอง การทำใจให้เป็นบุญ คือการยอมปล่อยวางสิ่งที่ทำให้ใจขุ่น คือการไม่ยึดในสิ่งที่ทำร้ายความสงบในจิต เมื่อเรารู้แล้วว่า บุญไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้ต้องออกแรงมากมาย แต่เกิดขึ้นจากใจที่ดีในทุกขณะ เราจะเริ่มมองชีวิตต่างไป เราจะเห็นว่าทุกเหตุการณ์ในแต่ละวัน ล้วนเปิดโอกาสให้เราสร้างบุญได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นตอนทำงาน ตอนพูดกับคนในบ้าน ตอนขับรถ หรือแม้แต่ตอนอยู่ลำพังเงียบๆในห้อง หากเรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ ไม่ปล่อยให้โทสะเข้าครอบงำ ใจเราก็ได้บุญแล้วในวินาทีนั้นเอง บางคนอาจคิดว่า ฉันยังไม่ได้ไปทำบุญเลย คงไม่มีบุญติดตัว แต่แท้จริง ถ้าใจเรามีความกรุณาต่อผู้อื่น มีความสุขที่ได้เห็นคนอื่นมีความสุข แม้ไม่ได้ทำอะไรใหญ่โต นั่นคือบุญที่ละเอียดมาก เป็นบุญของผู้ที่เข้าใจธรรม เพราะบุญแท้ไม่ใช่แค่การให้ภายนอก แต่คือการให้ภายใน การมอบความปรารถนาดีจากใจบริสุทธิ์ เมื่อเรามีใจแบบนี้ ทุกอย่างรอบตัวจะเริ่มเปลี่ยน คนที่เคยขัดแย้งกับเราจะเริ่มอ่อนลงโดยไม่รู้ตัว บ้านที่เคยเงียบเศร้าจะเริ่มอบอุ่นขึ้น แม้เราจะไม่ได้พูดอะไรมาก เพราะพลังแห่งใจที่เป็นบุญนั้นแผ่ไปได้โดยไม่ต้องใช้คำพูด เหมือนแสงอาทิตย์ที่ไม่เคยพูด แต่ให้ความอบอุ่นกับทุกชีวิตอย่างเท่าเทียม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ คำนี้เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เพราะเมื่อใจเราฝึกให้เป็นบุญ ฝึกให้สงบ ฝึกให้รู้เท่าทันตนเอง ใจนั้นจะค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องรอใครมาให้ ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก เพราะมันเกิดจากการรู้จักพอใจในความดีที่เราทำ และในทุกคืนก่อนหลับ ถ้าเราตั้งใจระลึกถึงบุญ ระลึกถึงสิ่งดีๆ ที่เราได้ทำทั้งวัน ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด แล้วส่งใจแผ่เมตตาให้ทุกคน ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นทุกข์ ใจเราจะเบาสบาย นอนหลับได้โดยไม่มีความกังวล เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่บุญกำลังทำงานในใจเรา เป็นการสั่งสมแสงสว่างไว้ในจิตทีละน้อย จนวันหนึ่ง แสงนั้นจะกลายเป็นธรรมอันสว่างไสว บุญไม่ต้องหรูหรา บุญไม่ต้องมีผู้คนรับรู้ บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือบุญที่เราทำแล้วใจสงบ ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่ยึดว่าฉันดี ไม่เฝ้ารอผล เพราะบุญที่บริสุทธิ์ที่สุด คือบุญที่ทำแล้ววาง ทำแล้วปล่อย ทำเพราะเข้าใจธรรม มิใช่เพราะอยากได้สิ่งตอบแทนจากโลก ดังนั้น หากวันนี้คุณอยากมีบุญมาก ไม่ต้องรอให้มีเวลา ไม่ต้องรอให้ถึงวันพิเศษ เริ่มเลยครับ เริ่มจากการตั้งใจให้ใจเป็นที่พึ่งของตนเอง เริ่มจากการมองโลกด้วยความเมตตา เริ่มจากการพูดด้วยความอ่อนโยน เริ่มจากการไม่เบียดเบียนใครแม้แต่ในความคิด แล้วคุณจะพบว่า บุญไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย แต่อยู่ในใจคุณ ทุกลมหายใจ
เมื่อเราเข้าใจว่าบุญเกิดที่ใจ ชีวิตเราจะเปลี่ยนจากการรอคอย ไปเป็นการลงมือทำในทุกลมหายใจ ตื่นเช้ามาเรายกจิตขึ้นด้วยความกตัญญู กราบแผ่นดินที่ได้เหยียบ กราบพ่อแม่ที่ให้ชีวิต กราบทุกสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ แม้จะเป็นความทุกข์ก็ตาม เพราะเมื่อใจเรากตัญญู ใจนั้นก็เต็มไปด้วยบุญอยู่แล้ว และในทุกช่วงเวลาที่เราหยุดคิด หยุดโกรธ หยุดอิจฉา หยุดตำหนิผู้อื่น แล้วหันกลับมารักษาใจให้สงบ เมื่อนั้นบุญกำลังงอกงามอยู่เงียบๆภายในใจเรา ไม่มีเสียงสวด ไม่มีเสียงฆ้อง แต่มีเสียงแห่งความสงบที่ดังอยู่ในใจผู้รู้เท่านั้น ใครก็ตามที่เข้าใจหลักข้อนี้ ย่อมไม่ต้องรอวันอาทิตย์ ไม่ต้องรอวันเข้าวัด แต่ทุกวันคือวันแห่งบุญ ทุกที่คือวัดของใจ และทุกลมหายใจคือโอกาสของการสร้างบุญใหม่ เพราะแท้จริงแล้ว บุญไม่เคยอยู่ไกลจากชีวิตเราเลย มันอยู่ในทุกการกระทำเล็กๆ ทุกความคิดที่เราปรุงแต่งด้วยเมตตา อยู่ในแววตาที่มองด้วยความเข้าใจ อยู่ในคำพูดที่เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน อยู่ในการให้อภัยที่ปลดปล่อยทั้งเขาและเรา นั่นแหละคือบุญอันละเอียดที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ ว่าเป็นบุญที่ไม่ต้องใช้มือสร้าง แต่ใช้ใจสัมผัสได้ หลายคนเข้าใจว่าบุญต้องยิ่งใหญ่ ต้องถวายทานมาก ต้องสร้างสิ่งโตใหญ่ให้คนเห็น แต่แท้จริงแล้ว บุญที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสูงสุด คือบุญแห่งจิตที่บริสุทธิ์จากโลภะ โทสะ โมหะ เพราะแม้เราจะให้ทองเป็นตัน ถ้าใจเรายังเต็มด้วยความอยาก บุญก็เกิดได้เพียงผิวเผิน แต่ถ้าเรามอบรอยยิ้มด้วยใจสงบ ให้อภัยด้วยความเข้าใจ แม้เล็กน้อย แต่บุญนั้นลึกซึ้งยิ่งนัก การทำใจให้เป็นบุญ คือการรู้เท่าทันอารมณ์ของตน ทุกครั้งที่ความโกรธพุ่งขึ้นมา แล้วเรารู้ทันว่ามันไม่เที่ยง มันเกิดแล้วดับ ใจเราจะสงบลง เหมือนสายน้ำที่ค่อยๆใสขึ้นเมื่อหยุดกวน นั่นแหละคือบุญแห่งปัญญา บุญที่ไม่ต้องออกแรง แต่เกิดจากการเห็นตามจริง ว่าสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ของเรา และไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร เมื่อเราเห็นเช่นนั้น ใจจะไม่ดิ้นตามโลก ไม่หวั่นไหวตามคำชมคำด่า ไม่หลงยึดในทรัพย์สินหรือชื่อเสียง เพราะเรารู้ว่าบุญแท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่สงบ เย็น และมีเมตตาต่อทุกชีวิต แม้คนที่เคยทำร้ายเรา หากเรายังอวยพรให้เขาพ้นทุกข์ได้ นั่นคือบุญอันประเสริฐ บุญที่ไม่มีวันเสื่อม และถ้าในแต่ละวันเราได้หยุดสักนิดเพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระธรรม พระสงฆ์ แม้แค่สวดสั้นๆว่า พุทโธ ธัมโม สังโฆ ด้วยใจสงบ ใจเราจะชุ่มเย็นขึ้นในทันที นั่นคือการชำระจิต การสร้างบุญด้วยการระลึกถึงสิ่งสูงสุดในชีวิต บุญแบบนี้ไม่มีใครเห็น แต่ใจเราจะรู้ เพราะมันเบา มันอ่อนโยน มันอิ่มโดยไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติม บุญคือแสงที่ไม่มีวันดับ ยิ่งเรารู้จักรักษาใจให้อ่อนโยน รู้จักให้อภัย รู้จักเมตตา แสงแห่งบุญก็จะยิ่งสว่างขึ้นในใจเรา และแสงนั้นเองจะค่อยๆ เปลี่ยนชีวิตเราให้สงบขึ้น เปลี่ยนบ้านให้ร่มเย็น เปลี่ยนโลกที่วุ่นวายให้มีความสว่างแห่งธรรม เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้ถึงวันพระ ไม่ต้องรอให้พร้อม แค่เริ่มต้นวันนี้ทำให้ใจเรามีเมตตา มีศรัทธา มีสติรู้เท่าทันทุกอารมณ์ แล้วบุญจะค่อยๆ ผลิบานอยู่ในทุกขณะจิตของเรา ไม่มีที่สิ้นสุด
และเมื่อใจเราเริ่มคุ้นกับการอยู่ในภาวะของความเป็นบุญ ใจจะค่อยๆ แปรเปลี่ยน จากใจที่เคยฟุ้งซ่านก็จะเริ่มนิ่ง จากใจที่เคยขุ่นมัวก็จะเริ่มสว่าง จากใจที่เคยโลภอยากได้ ก็จะเริ่มรู้จักคำว่าพอ เพราะบุญนั้นมีพลังแผ่วเบาแต่ลึกซึ้ง มันไม่ใช่เพียงผลแห่งการทำดี แต่คือสภาวะของความสว่างในใจ ที่กำลังค่อยๆ ขัดเกลาความเศร้าหมองออกไปทีละชั้น ทุกครั้งที่เราตั้งสติ หยุดใจไม่ให้หลงไปกับอารมณ์ เรากำลังสร้างบุญอยู่ ทุกครั้งที่เราเลือกพูดด้วยเมตตาแทนคำแรงๆ เรากำลังต่อยอดบุญอยู่ ทุกครั้งที่เรายอมรับความจริงโดยไม่โทษใคร ใจเรากำลังสั่งสมบุญแห่งปัญญา และเมื่อบุญแห่งเมตตา ศีล และปัญญามารวมกัน ชีวิตทั้งชีวิตจะเปลี่ยนเป็นทางแห่งความสงบและเบิกบาน พระพุทธองค์เคยตรัสว่า จิตที่เต็มไปด้วยเมตตา ย่อมเป็นจิตที่ห่างจากอกุศลทั้งปวง หมายความว่า เมื่อใจเราเปี่ยมด้วยเมตตาอย่างแท้จริง ความโกรธ ความอิจฉา ความหวงแหนจะค่อยๆหมดแรงลง เพราะเมตตาเป็นพลังที่ชำระใจ ทำให้บุญเกิดขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม และเมื่อบุญเกิดบ่อยๆ ใจเราจะเปลี่ยนเป็นที่พักของความสุข เป็นที่พักของความสงบ แม้โลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใดก็ตาม ลองสังเกตในแต่ละวัน ถ้าเราทำสิ่งใดแล้วใจสบาย ใจเบา ไม่มีความอยากเด่น อยากดัง นั่นแหละคือบุญแท้ บุญที่ไม่ต้องประกาศ เพราะบุญจะไม่ส่งเสียงอวด มันเพียงเปล่งแสงเงียบๆ ภายในใจผู้มีสติ จนวันหนึ่งแสงนั้นจะส่องออกมาให้คนรอบข้างสัมผัสได้ แม้เราไม่พูดสักคำ ในทางธรรม บุญมีหลายระดับ ตั้งแต่บุญจากการให้ทาน บุญจากการรักษาศีล บุญจากการภาวนา แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุญที่สูงสุดคือปัญญา เพราะปัญญาทำให้เรารู้แจ้ง ว่าอะไรคือเหตุแห่งทุกข์ อะไรคือทางพ้นทุกข์ และเมื่อใจเห็นตามจริงว่า ทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง ใจก็จะคลาย จะเบา จะปล่อย และเมื่อใจปล่อยได้ ใจนั้นแหละคือใจที่บริสุทธิ์ที่สุด ใจที่เป็นบุญโดยสมบูรณ์ ดังนั้นทุกการรู้เท่าทันใจตัวเอง ทุกการยอมรับความจริง ทุกการให้อภัยแม้กับสิ่งที่ทำให้เราช้ำ คือหนทางแห่งบุญที่แท้จริง บุญที่ค่อยๆหล่อเลี้ยงจิตให้ละเอียดขึ้น ลึกขึ้น จนไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก เพื่อให้มีความสุขอีกต่อไป และในที่สุด เมื่อใจเรามีแต่บุญ ไม่มีโทษ ไม่มีเวร ไม่มีการแบ่งแยกใครเป็นศัตรู ชีวิตเราจะเต็มไปด้วยความสงบอันแท้จริง ความสุขที่ไม่ต้องแสดง แต่แผ่ออกไปเองอย่างเงียบๆ เหมือนแสงแห่งอรุณที่ค่อยๆส่องผ่านหมอก นุ่มนวลแต่ทรงพลัง นี่แหละครับ บุญแท้ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราสร้างได้ทุกวัน ไม่ต้องรอไปวัด ไม่ต้องรอให้มีเงินทอง เพียงแค่วันนี้ทำให้ใจเป็นบุญ แล้วบุญจะอยู่กับเรา ไปทุกที่ ทุกเวลา และทุกลมหายใจ
เมื่อเข้าใจเช่นนี้แล้วครับ เราจะเริ่มเห็นว่าบุญนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันอยู่ในทุกการกระทำของเรา อยู่ในทุกความคิดที่อ่อนโยน อยู่ในทุกคำพูดที่เปี่ยมด้วยเมตตา อยู่ในทุกลมหายใจที่เราไม่หลงตามอารมณ์ และอยู่ในทุกขณะจิตที่เรารู้จักวาง รู้จักให้อภัย รู้จักยอมรับความจริงของชีวิต เพราะแท้จริงแล้ว การทำให้ใจเป็นบุญ คือการกลับมาดูแลใจตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อใจเราดี ใจเราสะอาด ทุกสิ่งภายนอกจะค่อยๆ เปลี่ยนตามไป เหมือนแสงสว่างภายในที่เริ่มส่องออกมาสู่โลกภายนอก คนรอบข้างจะรับรู้ได้ บ้านจะสงบขึ้น บรรยากาศรอบตัวจะเบาขึ้น เพราะใจเราคือจุดเริ่มต้นของพลังทั้งหมดในชีวิต อย่ารอให้ถึงวันสำคัญถึงจะทำบุญ เพราะทุกวันคือวันแห่งบุญ ทุกเช้าที่เราตื่นมาด้วยใจขอบคุณ ทุกครั้งที่เรายกมือไหว้ด้วยใจเคารพ ทุกการให้อภัยที่มาจากความเข้าใจ นั่นคือบุญที่เกิดขึ้นแล้วอย่างเงียบงาม พระพุทธองค์ตรัสว่า บุญย่อมรักษาผู้ทำบุญ คำนี้จริงแท้แน่นอน เพราะบุญจะเป็นเหมือนแสงที่คอยคุ้มครองใจ ไม่ให้จมอยู่ในความทุกข์ ไม่ให้หลงอยู่ในความโกรธหรือความกลัว บุญคือเครื่องแต่งใจ เมื่อใจเต็มด้วยบุญ หน้าตาก็อิ่มเอิบ คำพูดก็อ่อนโยน สายตาก็มีแววเมตตา และสิ่งที่เราทำออกมาจากใจเช่นนั้น จะกลายเป็นแรงดึงดูดแห่งความดีงามเข้าสู่ชีวิตเรา ทั้งโชคลาภ ทั้งความสงบ ทั้งความร่มเย็น ล้วนเกิดขึ้นจากพลังแห่งบุญที่เราสร้างไว้ในใจนั่นเอง ดังนั้นครับ อย่าคิดว่าบุญเป็นเรื่องใหญ่ อย่าคิดว่าต้องรอเวลา แค่เริ่มวันนี้ หายใจเข้าด้วยความสงบ หายใจออกด้วยความเมตตา ส่งใจไปให้ทุกชีวิตได้มีความสุข แค่นี้บุญก็เกิดขึ้นแล้ว และถ้าเราทำเช่นนี้ทุกวัน ใจเราจะค่อยๆ เต็มไปด้วยแสง แสงแห่งธรรม แสงแห่งความเย็น แสงแห่งความสุขที่ไม่มีเงื่อนไข ก่อนจากกันในวันนี้ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ลองกลับมาดูใจของตัวเอง แล้วตั้งคำถามเงียบๆ ว่า วันนี้ใจของฉันเป็นบุญหรือยัง ถ้ายังก็ไม่เป็นไรครับ แค่เริ่มใหม่ในลมหายใจต่อไป ด้วยความตั้งใจจะไม่เบียดเบียนใคร จะพูดดี จะคิดดี จะเมตตา แค่นั้น บุญก็เริ่มงอกงามในใจของคุณแล้ว ขอให้แสงแห่งบุญ แสงแห่งธรรม ปกป้องและนำทางใจของทุกท่าน ให้พบความสงบเย็น ความอิ่มเอมในจิต และความสุขที่ไม่ต้องไขว่คว้า ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมฟังในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกลมหายใจของคุณ เต็มไปด้วยบุญ เต็มไปด้วยแสงแห่งธรรม และเต็มไปด้วยความสุขที่ผุดขึ้นจากใจที่บริสุทธิ์ครับ
สุดท้ายนี้ครับคุณผู้ฟัง ธรรมะของพระพุทธเจ้า สอนเราอย่างเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งเหลือเกิน ว่าบุญไม่ได้อยู่ที่วัด ไม่ได้อยู่ที่พิธีกรรม แต่อยู่ที่ใจที่ตั้งอยู่ในความดี หากใจเราคิดดี พูดดี ทำดี ด้วยความเมตตาและสติ ทุกขณะของชีวิตเราก็คือบุญ ทุกที่ที่เราอยู่ก็คือวัด และทุกลมหายใจที่มีสติก็คือการภาวนา จงอย่าประมาทในความดีเล็กน้อย เพราะความดีเล็กๆ ที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ เมื่อสะสมทุกวันจะกลายเป็นบุญใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิต ทำให้ใจเราเบา ทำให้ทางเดินชีวิตราบรื่น และทำให้เรามีแสงในใจที่ไม่มีวันดับ
วันนี้ขอให้ทุกท่านตั้งใจทำใจให้เป็นบุญ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทำงานอะไร หรือกำลังเผชิญสิ่งใด ขอให้ใจท่านไม่หวั่นไหว ขอให้ใจท่านเต็มไปด้วยเมตตา ขอให้แสงแห่งธรรมส่องอยู่ในใจ นำทางชีวิตให้พบแต่ทางที่ดีงาม ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุขกายสบายใจ พ้นจากทุกข์ทั้งปวง มีแสงบุญนำทางชีวิตในทุกย่างก้าว ขอให้บุญที่ได้ฟังธรรมในวันนี้ ส่งผลให้ใจของทุกท่านสงบ เย็น และเบิกบาน เจริญด้วยศีล ด้วยธรรม ด้วยปัญญา ตลอดทุกลมหายใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ ขอให้ทุกวันของท่านเป็นวันแห่งบุญ และทุกใจของท่านเป็นใจที่เป็นบุญอย่างแท้จริงครับ